สวัสดีครับ ท่านสาธุชนทั้งหลาย มาพบกันอีกครั้ง สำหรับหัวข้อธรรมวันนี้ จะนำศีลเรื่อง อทินนาทานาเวรมณีเป็นศีลข้อที่2ใน ศีล5ครับ มา บรรยายให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ รับชมและ รับฟังนำไปพิจารณาใคร่ครวญ กันดูนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2557 อทินนาทานาเวรมณี ก็คือการ ละเว้นจากการ เอาของคนอื่น ที่เขาไม่อนุญาต ก็คือละเว้นจากการลักทรัพย์นั่นเอง ถ้าพูดกันสั้นๆ การละเว้นจากการ ไม่เอาของคนอื่นที่เขาไม่ได้อนุญาตเนี่ย จริงๆแล้วฟังดูก็ มันก็เป็นเรื่องง่าย ก็คือเขาไม่อนุญาตให้เอา เราก็ไม่เอาแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราซื้อของ เขา ขายของให้เรานี่ มันก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้เป็นการซื้อขาย แล้วถ้าเขายกของให้เรา เราก็รับ นั่นก็ มันก็เป็นกิจที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้า การรับ ของที่เขาไม่อนุญาตเนี่ยมันละเอียดอ่อนลงไป ผมจะชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่มักจะทำผิด และละเมิดศีลข้อนี้ มีอะไรบ้างครับ ลองไปดูพฤติกรรมของพวกเรา ถ้าเราสมาทานศีลข้อนี้เนี่ย เราควรจะปฏิบัติอย่างไรบ้าง เราต้องระวัง เราต้องระมัดระวัง ในการหยิบของของคนอื่น เอาง่ายๆนะครับ ที่ทำงาน ในที่ทำงาน ผมก็เคยทำงานในโรงงาน ในออฟฟิศเนี่ย ในสำนักงานเนี่ย ก็จะมี การซื้อขนมมา ให้เพื่อนๆกิน นี่เขาก็จะมีโต๊ะ ที่เขาวางเอาไว้ล่ะ คือเป็นที่รู้กันว่าในออฟฟิศนี่ถ้าใครซื้อขนมมาให้เพื่อนๆกินก็จะวางไว้ตรงนี้ แต่เอาไว้วางไว้ที่โต๊ะนั้นนะ เขาจะจัดโต๊ะเอาไว้ คือไม่เชิงจัดหรอก แต่โต๊ะนี่มันเป็นโต๊ะที่ <laughs> ณ จุดเนี้ยเขาจะรู้ว่าถ้าวางไว้โต๊ะนี้ก็คือ นี่แหละ ใครผ่านมาก็กินได้เลย อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ เป็นที่รู้กัน พอเป็นที่รู้กันอย่างนี้ก็ การหยิบของกิน จากโต๊ะนั้น ก็จึงไม่มีโทษ ในทางอทินนาทาน นะครับ เพราะว่าถ้าวางไว้ตรงนั้นคือรู้แล้วว่าเอามาแจกเอามาให้ใครต่อใครกิน แต่ทีนี้ผมจะชี้เห็นว่าการใช้วิสาสะหรือว่าความคุ้นเคยเคยชิน ความคุ้นเคย กันเนี่ยบางทีมันก็อาจจะล่วงละเมิด ศีลข้ออทินนาทานได้ อย่างเช่นว่า เพื่อนเราซื้อขนมมา เขาเอามาวางไว้ที่โต๊ะเขา ด้วยความที่เรา คุ้นเคยกันเราอาจจะไปแกะขนมเขากินก่อนแบบนี้ อันนี้ถือว่าละเมิดศีลข้ออทินนา เราบอกว่าคุ้นเคยกันเฮ้ยไม่เป็นไรเราคุ้นเคยกันไม่เป็นไร แต่นั่นน่ะเรายังไม่ได้รับอนุญาตจากเขาเขาอาจจะซื้อมาไปฝากเพื่อน ไปฝากใครก็ได้ เขาอาจจะนำไป ให้คนโน้นคนนี้เราไปแกะกินซะก่อนนะ ก็ อันนี้ผมก็ขอเตือนไว้ ว่า ถ้าเราสมาทานศีลห้าแล้ว การแกะขนมคนอื่นกินก่อนเนี่ย มันเป็นการละเมิดศีลข้ออทินนา ศีลข้อนี้เราจะไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นควรรอ ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งอยากกินเกินไป เพราะศีลไม่บริสุทธิ์ มันจะทำให้ ความบกพร่องของศีลนะครับ ให้เกิดความบกพร่องของศีล ก็เป็นกรรม ที่ไม่ดีกับเรานะครับเราก็ต้องใช้กรรมไป เหมือนเช่นเดียวกันนะครับมองง่ายๆเลยถ้าเราซื้อขนมมาถ้าเกิดเราตั้งใจจะเก็บมาให้คนโน้นคนนี้ถ้าเกิดเราไปวางไว้ที่โต๊ะเรา เกิดมีคนมาแกะเราจะรู้สึกยังไงนะครับ แบบเดียวกัน นั่นก็ต้องพิจารณาใคร่ครวญให้ดีว่าเอ๊ะมันจะแกะ ถ้าไม่อดนิดหนึ่งมันจะคงจะไม่เดือดร้อนถึงขั้นหิวตายหรอกเนาะ ก็รอนิดหนึ่งถ้าเขามาเขาบอกกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยงั้นก็ ถือว่าได้รับการอนุญาตแล้วก็กินได้ แต่ในสถานที่ที่ อย่างที่ผมบอกนะโต๊ะที่เขาวางไว้ ประจำว่าถ้าใครวางของไว้ตรงนี้ก็คือหมายถึงให้กินได้ อันนั้นก็คือเป็นที่รู้กัน แต่ถ้าเขาวางไว้ ที่ส่วนตัวของเขา เขาไม่ได้อนุญาตว่าให้กินได้เราไปกิน มันก็ ผิด ศีลข้อนี้นะครับ ให้พิจารณาให้ดีนะครับ ของในบ้าน นะครับของใช้ของอะไรในบ้านที่เป็นของ ส่วนตัวของแต่ละคน ถ้าเรานำของเขาไป ใช้ โดยไม่ขออนุญาตก่อน ก็ถือว่าผิด อทินนาทานเหมือนกัน ครับ ก็ควรจะขออนุญาตก่อนเพราะว่าบางทีเขาอาจจะห่วงก็ได้ อย่างเช่นเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับ ถ้ายังไงก็ถ้าจำเป็นยังไงก็ควรจะโทรบอกหรืออะไรสักอย่างให้เขาอนุญาตก่อน ก็จะดีนะครับ แต่ถ้าเรา อาศัยจังหวะว่าเขาไม่อยู่เอา เสื้อผ้าเอากางเกง เอาเสื้อเอาอะไรเขาไปใช้ หรือเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้รับอนุญาต ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวเขา เราก็ได้กระทำผิดศีลข้ออทินนาไปแล้ว ศีลข้อนี้เราก็ไม่บริสุทธิ์ ครับ อันนี้ พวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในบ้านที่เป็น ของส่วนตัวของแต่ละบุคคล เราอาจจะ คุ้นเคยกันแล้วก็ว่าอาศัยว่าอยู่ในบ้านเดียวกัน เอาไปใช้ไป ขายไปอะไรก็แล้วแต่แหละครับ ส่วนใหญ่ มักจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เอาของ พี่ของน้องไปใช้พี่ไม่ได้รับอนุญาตพี่ไม่อนุญาตน้องน้องไม่อนุญาตพี่อะไรเงี้ยนะครับ สังเกตว่า มันก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น อันนั้นแหละคือ ควรจะอนุญาตได้รับอนุญาตจากเจ้าของซะก่อน ถ้าเรายัง ละเมิดศีลข้อนี้อยู่เนืองๆ ก็จะเป็นเหตุทะเลาะเบาะแว้งกัน ได้นะครับลองพิจารณาดู ข้อต่อไปผม จะยกตัวอย่าง การ ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ อันนี้ผมว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ย อทินนาทานที่เราทำกันอยู่เนืองๆนั่นก็คือการใช้โปรแกรมเถื่อน โปรแกรมคอมพิวเตอร์เถื่อน อันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำอย่างไรเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำไปก็ อาจจะ ขัดใจกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมก็แนะนำว่าให้ใช้ของที่มันถูกต้องมีลิขสิทธิ์ ที่เขาไม่ห่วงก็แล้วกันนะ ที่ อย่างเช่นของที่เขาให้ใช้ฟรี ฟรี license หรือฟรีลิขสิทธิ์อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ถ้าเรา จำเป็นต้องซื้อ ถ้าเราจำเป็นต้องใช้ ก็ควรจะซื้อ นะครับ ก็ควรจะซื้อเพื่อให้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ถูกต้อง เพราะว่า ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ เราก็ได้ละเมิดศีลข้ออทินนาทานแล้ว ถ้าเราจะทำศีลให้บริสุทธิ์เราก็ต้องลงทุนซื้อโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์มาใช้ นอกจากว่าเขาให้ใช้ฟรี เราก็ควรจะ เคารพ สิทธิ์ของเขาด้วย เพราะเขาทำมาขายเรามาแอบใช้ เรามา แฮกเอาอะไรมันก็เป็นอทินนาทานนั่นแหละ ทาง กลุ่มพวกเรากลุ่มทำมาเพลงกลุ่มทำเพลงเนี่ยแหละครับ ก็ได้เล็งเห็นว่า โปรแกรมต่างๆเนี่ย พวกเราก็ได้ละเมิด ไม่ได้ใช้ของจริง กันมานานก็ได้ ซื้อนะครับ คือ คนส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยก็จะใช้โปรแกรมเถื่อนกัน พวกเราก็ทยอยซื้อเรื่อยๆจนตอนนี้นะครับโปรแกรมต่างๆที่เราใช้ตัดต่อวิดีโอ ที่เราใช้บันทึกเพลง Windows Microsoft Word Microsoft Excel อะไรพวกนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับ คอมพิวเตอร์ต่างๆเราก็ได้ซื้อ ให้ถูกต้องมีลิขสิทธิ์ถูกต้องหมด อันนี้ทำเป็นแบบอย่าง แต่ผมก็เข้าใจและเห็นใจเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเราจะทำให้ถูกต้อง ได้ทุกอย่างก็ต้องใช้งบประมาณใช้เงิน อยู่ไม่น้อยทีเดียวในการซื้อโปรแกรมต่างๆให้ครบถ้วน แต่ก็พิจารณาให้ดีนะครับว่าทุกอย่างนะมีกฎแห่งกรรมอยู่ ผม และพวก คนในกลุ่มนี้ก็ตอนนี้ใช้โปรแกรม ที่ มีลิขสิทธิ์หรือว่าซื้อมาอย่างถูกต้อง โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ โปรแกรมMicrosoft Word Microsoft Excel อะไรพวกนี้เราก็ซื้อมา อย่างถูกต้องนะครับ แต่ ถามว่าถ้าใครไม่มีตังค์ล่ะทำยังไงไม่มีเงินซื้อ มันก็มีเวอร์ชั่นที่เขาใช้ฟรีก็มีนะครับ บางโปรแกรมนะครับ อย่าง Microsoft Word Microsoft Excel เนี่ยเขาจะมีแบบฟรีออนไลน์ ที่ใช้บนอินเทอร์เน็ต ก็นั่นแหละครับก็แล้วแต่ท่านตัดสินใจ ว่า จะทำศีลให้บริสุทธิ์ได้หรือไม่นะครับ จะมีเหตุผลอะไรอื่นมาอ้างอันนั้นก็แล้วแต่ท่านแต่ผมว่ามันยังไงมันก็ไม่บริสุทธิ์ถ้าเราไม่ ซื้อของเขา ยกเว้นว่าโปรแกรมที่เขาอนุญาตให้ใช้ฟรี อย่างโปรแกรมเขียนแบบเนี่ยครับ เมื่อก่อนมันมีการใช้โปรแกรมเถื่อนเยอะผมเองก็เคยใช้นะครับโปรแกรมเถื่อน หมายความว่าซื้อมาแผ่น100 200 200เนี่ยหรือว่า100 200 300แล้วก็ไปลง เป็นโปรแกรมเขียนแบบเถื่อน ทุกวันนี้ผมก็โละทิ้งหมดแล้วไม่มีเขียนแบบเถื่อน ก็ใช้ตอนนี้ผมใช้ของโปรแกรม DraftSight ซึ่งเป็นโปรแกรมที่อนุญาตให้ใช้ฟรี ไม่ได้เก็บค่าลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ได้เก็บตังค์ ก็เป็นโปรแกรมเขียนแบบ 2D อย่างเงี้ย ก็ ถ้าเราจะทำศีลข้ออทินนาทาน อทินนาทานาเวรมณีคือว่างดเว้นจากการลักทรัพย์เนี่ย เราควรจะใช้ของที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้อง หรือว่าเขาอนุญาตให้ใช้ฟรี ไม่ใช่แอบไปใช้ดาวน์โหลดโปรแกรมเถื่อนมาใช้แบบนั้นก็ศีลข้ออทินนาทานของเรายังไม่บริสุทธิ์ ศีลห้าข้อที่2นี่ก็ คิดว่า หลายๆคนก็คงได้ละเมิดกันนะครับ ในเรื่องนี้ บางคนบอกโอ้ฉันยังไม่ได้เป็นลักของใครนะ ไม่ได้ขโมยของใครฉันจะละเมิดได้ไงก็ลองดูพิจารณาการใช้คอมพิวเตอร์ดูก็แล้วกัน คอมพิวเตอร์แต่ละคนเนี่ย มี โปรแกรมที่เป็นโปรแกรมเถื่อนอยู่ โปรแกรมเถื่อนก็หมายความว่า แอบใช้ของเขา ดาวน์โหลดมา crack มาอะไรเงี้ย ดาวน์โหลดถูก ต้องไม่เกี่ยวนะดาวน์โหลดแบบ crack แบบอะไร คือ ใช้ไม่ถูกต้องกันแล้วกันเนาะ ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นกรรม อทินนาทานของเรา มัน ก็มีแนวทาง อยู่นะครับสองอย่างเท่านั้นนะก็คือหนึ่งซื้อให้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ที่เขา ขายโปรแกรมไหนเขาขายก็ควรจะซื้อ อันที่สองคือไม่ใช้ นะครับ หรือว่า อีกอันคือพยายาม ไปใช้อัน จริงก็ข้อหนึ่งนะก็คือใช้ให้มันถูกต้องก็คือซื้อโปรแกรมซะ อันที่สองก็คือไม่ใช้ นะครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้โปรแกรมนั้น หรือว่ามีทางก็คือ นั่นแหละก็คือไปหาโปรแกรมอื่นที่ใกล้เคียงกัน ที่ใช้ฟรี มีโปรแกรมที่ สามารถทำงานใกล้เคียงกันและใช้ฟรีมีหลายอย่างพวก Microsoft Word นี่ก็มีใช้ฟรีก็มี Microsoft Excel ซึ่งตอนนี้ก็ เราก็เป็นทาสของ Microsoft เนาะ ซึ่ง แนวทางแก้ไขเนี่ยในอนาคตอาจจะมีคนทำโปรแกรมที่ราคาถูกออกมา นะครับมาให้พวกเราใช้ แบบ มีลิขสิทธิ์ถูกต้อง เวลาซื้อคอมพิวเตอร์มาก็ติดตั้งโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์เลยถูกต้องราคาไม่แพง100-200อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นผลดีในการ ใช้โปรแกรมที่ มีลิขสิทธิ์ถูกต้อง จะได้ไม่ ขึ้นชื่อว่าเราก่อกรรมอทินนาทาน ประเทศเรานะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยเนาะ ตอนนี้ก่อกรรมอทินนาทาน กันเยอะแยะมากมาย มันก็จะทำให้การประกอบอาชีพหรือว่าส่งผล กรรมกลับมา ให้กับพวกเราได้เช่นกันในอนาคตนะครับ ก็เราใช้ของเถื่อน เรื่องของเพลง นะครับ เรื่องของเพลงนี่ก็เหมือนกัน เพลงเนี่ยถ้า เขามีไว้ขายแล้วเราไป ซื้อแผ่น ก๊อปนะครับ หรือว่า วิดีโอในหนังอะไรต่างๆนะซื้อแผ่นก๊อป ซื้อแผ่นที่เขาทำเถื่อนมาขายอันนั้นคือเข้าข่าย ละเมิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ คำว่าละเมิดลิขสิทธิ์นี่ก็คืออทินนาทานนั่นแหละ ก็คือ นำของเขามาใช้โดยที่เขาไม่อนุญาต ครับ อย่าง แผ่นก๊อปแผ่นอะไรเนี่ยก็ คนที่เขาทำมาขายเขาก็เหนื่อยเขาก็ออกแรงกายแรง ปัญญา แรงทรัพย์ ในการผลิต ในการทำขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น ภาพยนตร์หรือว่าเพลงอะไรต่างๆเขาก็ออกแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ นะครับ แรงสติปัญญาแรงของเขาผลิตขึ้นมา เพื่อมาหารายได้ นะครับแต่เราเอา สิทธิ์ที่เขาควรจะได้นั้นเอามาขายเข้ากระเป๋าเรา หรือว่าเราก็ไปช่วยสนับสนุนให้คนเหล่านั้นได้ขายได้ ทั้งที่เงินนั้นควรจะไปเข้ากระเป๋าคนที่ผลิตจริงๆมันก็เป็นอทินนาทาน อันนี้ก็ มันก็ไม่ยากครับสิ่งข้อนี้ ถ้าเราตั้งใจจริงๆเราก็ไม่ดูซะงดการดูซะถ้าตั้งใจจะรักษาศีลก็งดการดูหนังเถื่อนซะ วิดีโอเถื่อนก็ไม่ต้องดู ถ้าจะซื้อแผ่นมีลิขสิทธิ์ก็แพงใช่ไหมครับ ก็ห้ามใจไม่ต้องดูมันนะครับ แต่ถ้าอยากจะดูอยากจะฟังเพลงอันนี้ไม่น่าจะแพง ใช่ไหมท่านหนังฝรั่งหนังอะไรที่มันถูกต้องลิขสิทธิ์หน่อยมันแผ่นละหลาย ตังค์ใช่ไหม400-500 หรือบางทีก็700-800แต่ถ้ามันราคา100-200อย่างเช่นแผ่นเถื่อนเราซื้อ199 บาท แต่ถ้าแผ่นจริงมันซื้อ300 บาทอย่างเงี้ย บางคนก็คิดใช่ไหมว่ามันแพงกว่า แต่ผมว่า แพงกว่าก็ช่างมันแต่ถ้าทำถูกต้องนะครับควรจะยึดความถูกต้องยึดให้ศีล เราบริสุทธิ์น่าจะดีกว่านะครับ อันนี้เป็นผลกรรมของเรา ท่านทำ ผิดศีลอทินนาทานผมก็ไม่ตำหนิท่านหรอก แต่อย่าลืมว่ากรรมของใครของมัน นะครับกรรมมันก็ส่งผลสนองย้อนกลับมาหาเราสักวันหนึ่ง ไม่ว่าภพนี้หรือภพหน้านะครับ อันนี้ ก็นำมาฝากกัน เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้นำไปพิจารณาใคร่ครวญ ให้เจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ